สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการเชื่อมต่อซอฟต์แวร์ 3DVisions กับเซิร์ฟเวอร์ ผู้ใช้งานสามารถตั้งค่าได้ง่ายๆ ด้วยตนเองดังนี้ กดดับเบิลคลิกไปที่โปรแกรม 3DVisions ในหน้า Server Connection ให้ทำการกดไปที่ Edit จากนั้นกรอก IP address ของเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งเลข IP จะอยู่ในคู่มือการใช้งาน ในหัวข้อวิธีการเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ ในตัวอย่าง ผมจะใส่เซิร์ฟเวอร์ demo ของโปรแกรม 3D คือ 127.0.0.1 และทำการใส่เซิร์ฟเวอร์พอร์ต 22222 เมื่อกรอกครบถ้วนแล้วให้คลิกโอเค จากนั้นให้ทำการกรอก Username Admin Password Admin ต่อมาทำการคลิกที่ Advanced ผู้ใช้งานสามารถตั้งค่าให้ทำการล็อกอินอัตโนมัติได้ โดยการคลิกไปที่ Stay Sign In และสามารถเลือกเวลาการเชื่อมต่อในช่อง Auto Reconnection จากนั้นกด Connect ขอบคุณครับ